หลังจากที่เราทำคลิปแรกเราทำก้านอันนี้นะคะ ตอนนี้คลิปที่สอง คลิปที่สองจะพาทำกลีบนี่นะคะ คลิปแรกอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงต้องขออภัย วันนี้ลูกชายกวนเหลือเกิน <laughs> เขาอยากจะให้เราอุ้มเขานะคะ อ่า เราก็มาต่อนะคะ เราจะขึ้นกลีบที่หนึ่งนะคะ โดยที่กลีบที่หนึ่งเราก็จะถัก X ลงในช่องนี้นะคะ เราดึงเราจิ้มผ้าเอ่อผ่านผ่านห่วงลงไปเลยนะ ผ่านห่วงโซ่นี้ไปเลยสี่ถัก X สี่ X ค่ะสี่ตัวสี่หลักค่ะหนึ่งสองสามสี่หนูอย่าเพิ่งกวนแม่สิครับพอเราได้สี่หลักอย่างนี้แล้ว หลักถัดมาให้เราพันหัวเข็มนะคะ ถักตัวทีลงตรงช่องนี้ค่ะ ช่องถัดมาค่ะ ตัวทีอย่างนี้นะ แล้วก็ตัวทีอีกสองหลักลงในช่องถัดมา ในห่วงถัดมาเลยนะคะ หนึ่งสอง หลังจากนั้นก็ถัก F สี่หลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ พอหนึ่งคอสี่หลักหนึ่งสองสามสี่พอเราได้สี่หลักอย่างนี้แล้ว หลักถัดมาก็ให้ลงตรงนี้เลยนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนในห่วงนี้ในช่องนี้นะคะ ให้เราใส่พอหนึ่งคอลงไปทั้งหมดสิบสองหลักค่ะ ไปเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพอเราครบสิบสองหลักแล้ว หลักถัดมาพอหนึ่งคอนี้นะคะ ให้ลงให้ลงตรงตรงตรงหลักนี้เลยนะคะ ตรงช่องนี้ช่องถัดมาเลยค่ะ ส่วนช่องนี้เราก็ลงพอหนึ่งคออีกสี่ครั้งสี่หลักนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะหนึ่งครั้งถักเป็นตัวทีสองหลักหนึ่ง สอง ทีอีกครั้งหนึ่งตรงช่องนี้นะคะ ช่องถัดมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ตามด้วย X อีกสี่ครั้งค่ะในช่องถัดมา X สี่ครั้งในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็จะ C C ในช่องถัดมาค่ะ C ตรงนี้ ดึงลอดห่วงมาค่ะ เราได้แล้วหนึ่งกีบ กีบของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะต่อด้วย กีบถัดมานะคะ X ลงไปเลยค่ะสี่ครั้งเหมือนเดิม ทุกกีบเราจะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ สอง สาม สี่ แล้วส่วนตรงนี้เราก็พันหัวเข็มถักตัวทีหนึ่งหลัก ตัวทีอีก หนึ่ง สองในช่องนี้ใส่ไปสองหลักนะคะ ขอโทษค่ะ เอาใหม่นะ ตัวทีตรงหลักนี้แล้วส่วนในช่องนี้ก็ทีไปอีกสองหลัก ตัวทีหนึ่ง ทีอีกสอง แล้วก็ F ไปสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักถัดมาให้เราลงตรงนี้เลยนะคะ ส่วนช่องนี้ให้ลงไปสิบสองหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้เราจะถ้าท่านใดทำแล้วมันแน่นเกินไปก็ลดลงก็ได้หรือว่า ถ้ามันยังเติมยังไม่เต็มในช่อง เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะไม่ได้มีกฎตายตัวนะว่าจะต้องเท่านี้เท่านี้ เนื่องจากว่าที่ใช้ที่ฝนทิพย์ใช้สิบสองเนี่ยก็เพราะว่า ฝนทิพย์ใช้ไหมสองเส้นควบซึ่งมันก็ใหญ่แล้วก็มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านใดทำแล้วมันยังหลวมๆอยู่ก็เติมลงไปได้นะคะ จะสิบสาม สิบสี่หรือถึงสิบห้าก็ได้ถ้าใช้ไหมเส้นเล็กมันก็ขึ้นอยู่กับเราใช้ไหมด้วยนะคะ แต่โดยคร่าวๆแล้วก็จะทำประมาณนี้ค่ะ X ถัด F ตัว F ถัดมาก็ลงตรงหลักนี้เลย แล้วก็ F อีกสี่ครั้งในช่องถัดมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้สี่แล้วก็ถักตัว T สองครั้งค่ะตรงนี้ ครั้งที่สามคือลงในในหลักนี้เลยนะคะ แล้วก็ X สี่ครั้งในช่องถัดมา X หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จิ้มนะคะจิ้มช่องถัดมานี้นะคะ เพื่อที่ดึงลอดผ่านมาค่ะสี่ติดกันอย่างนี้ ได้สองกีบแล้วนะคะ อ่าเราถักไปอีกเรื่อยๆเนาะ กีบต่อไปค่ะไปพร้อมๆกัน กีบถัดมาก็ลง X ไปสี่ครั้งค่ะ ในช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตัว T ตรงช่องตรงหลักนี้เลยนะ แล้วก็ T อีกสองครั้งในช่องถัดมา แล้วก็ F สี่ครั้ง เราได้สี่ครั้งนี้แล้วแล้วก็ F อีกครั้งหนึ่งก็ลงตรงหลักนี้นะคะ ส่วนในช่องช่องนี้นะคะช่องนี้ให้ลงไปสิบสองหลัก F ไปเลยสิบสองหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หลักถัดมาลงตรงหลักนี้เลยนะคะ อ่า แล้วอีกช่องหนึ่งนี้ ช่องถัดมานี้ ช่องนี้ เราก็ลงสี่หลัก F ไปสี่หลัก หนึ่ง ดอกแรกๆเราจะยังไม่คล่องมือนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอ ดอกถัดๆไปเนี่ย เราจะเริ่มคล่องมือ เราจะจับถนัดมือมากขึ้น แล้วก็ตัวทีสองครั้งอันนี้ในช่องนี้นะคะ ก็ได้สองครั้งแล้ว ช่องถัดมาลงตรง ตรงหลักนี้เลยค่ะ แล้วก็ X สี่ครั้ง ในช่องถัดมาหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ C ติดกันกึ่งกลางนี้นะคะ C เลยค่ะ รวบห่วงติดกันเลย แล้วก็ X สี่ครั้ง ในกลีบถัดมาช่อง ช่องแรกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ กลีบแล้วก็จะทำวนไปอย่างนี้นะคะ จนครบรอบ นี่นะ อันนี้ก็ถักตัวที ทีอีกสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สองครั้งแล้ว แล้วก็ถัก F ค่ะ F F สี่ สาม สี่ แล้วก็ F ลงตรงช่องนี้ค่ะ ลงตรงหลักนี้เลย และในห่วงนี้ช่องนี้เราก็ลงไปสิบสองหลักเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ลง หลักในตรงหลักนี้เลยนะคะ อ่า เราจำง่ายๆค่ะ เราจะไปต่ออีกนะ ในช่องนี้เราก็จะใส่ไปอีกสี่ สี่ F F อีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ แล้วก็ถักตัวทีสอง หลัก ที ถัดมาให้ลงตรงหลักนี้เลยนะคะทีอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีทีสามตัวนะคะสามหลัก อ่าแล้วต่อด้วย x เหมือนเดิม x สี่ครั้งตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะ C กึ่งกลางนี้นะคะกึ่งกลางกลีบเนี่ยค่ะระหว่างกลีบ นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกกลีบหนึ่งนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราก็ จะมาจบ ที่เก็บริมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งทำไปต่อค่ะอีกกลีบหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ถักตัวที หลักที่หนึ่ง ลงตรงหลักนี้เลยแล้วก็หลักที่สองลงในช่องถัดมา อีกครั้งหนึ่งเป็นสามหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ไปสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ พอ F หลักถัดมาก็ลงตรงหลักนี้เลยค่ะ ในช่องนี้ลงไปสิบสองหลักนะคะถัก F ลงไป สิบสองหลักคือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วหลักนี้เราก็ลงตรงหลักเลยเหมือนเดิม แล้วก็สี่ สี่ F นะคะสี่หลัก ถักเหมือนกันทุกกลีบเลยนะคะ สามแล้วก็สี่ อ่าแล้วก็ตัว ที หนึ่งหลัก ทีสองหลักพอหลักที่สามเราลงตรงนี้เลยค่ะลงตรงหลักนี้เลย นี่นะ อ่าต่อค่ะไปอีก สี่ เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะสี่ติดกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ทำให้ดูทั้งหมดห้ากลีบนะคะส่วนที่เหลือก็เพื่อนๆก็ทำต่อไปเหลือเรามาพบกันอีกทีหนึ่ง คลิปที่จะเก็บริมแบบนี้นะคะเพื่อให้ดอกไม้ของเราสมบูรณ์แบบมากขึ้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาเก็บริมอีกครั้งหนึ่งว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ